ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธุรกิจมีตัง ท่านสามารถสมัครธุรกิจกับลิงก์ผู้แนะนำของท่าน หลังจากนั้นทำการอัปเกรดโดยการซื้อสินค้าจากมีตังช้อย ตำแหน่งในการสร้างรายได้มีทั้งหมด 4 ตำแหน่งด้วยกันครับ 1. Affiliate Seller 2. Affiliate Marketer 3. Affiliate Trainer และ 4. Affiliate Director ในการขึ้นตำแหน่งมีเงื่อนไขดังนี้ครับ Affiliate Seller เงื่อนไขคือต้องช็อปสินค้าในหมวดมีตังช้อยมูลค่า 2,599 บาท บวกค่าส่งอีก 100 บาท รวมเป็น 2,699 บาท Affiliate Marketer เงื่อนไขคือ Support ตรง 10 AS Affiliate Trainer เงื่อนไขคือ Support ตรง 3 AM และมี Volume รวม 100 AS ตำแหน่ง Affiliate Director เงื่อนไขคือ Support ตรง 3 AT มี Volume รวม 1,000 AS ธุรกิจมีตังมีการสร้างรายได้ทั้งหมด 4 ช่องทางครับ 1. Support Invite 2. Group Volume 3. Leader Builder 4. All Sale แต่ละตำแหน่งจะรับรายได้ดังนี้ครับ ตำแหน่ง AS Support ตรงหรือชั้นที่ 1 500 บาทครับ ตำแหน่ง AM Support ตรงชั้นที่ 1 500 บาท Group Volume รวม 4 ชั้น ชั้นที่ 1 500 บาท ชั้นที่ 2 200 บาท ชั้นที่ 3 150 บาท แล้วก็ชั้นที่ 4 100 บาทครับ ตำแหน่ง AT Support ตรง 500 บาท Group Volume รวม 8 ชั้น ชั้นที่ 1 500 บาท ชั้นที่ 2 200 บาท ชั้นที่ 3 150 บาท ชั้นที่ 4 100 บาท ชั้นที่ 5 75 บาท ชั้นที่ 6 50 บาท ชั้นที่ 7 40 บาท แล้วก็ชั้นที่ 8 30 บาทครับ Leader Builder จะได้ 5% จากชั้นลูกนะครับ คำนวณจากรายได้ของ Group Volume ครับ ตำแหน่ง AD Support ตรง 500 บาท Group Volume รวมแล้ว 12 ชั้นครับ โดยมีชั้นที่ 1 500 ชั้นที่ 2 200 ชั้นที่ 3 150 ชั้นที่ 4 100 ชั้นที่ 5 75 ชั้นที่ 6 50 ชั้นที่ 7 40 ชั้นที่ 8 30 ชั้นที่ 9 20 ชั้นที่ 10 15 ชั้นที่ 11 10 ชั้นที่ 12 5 บาทครับ สำหรับ Leader Builder จะได้ 10% จากชั้นลูกนะครับ โดยการคำนวณจากรายได้ Group Volume และยังมี All Sale 1% นะครับ คำนวณจากยอดขายทั้งหมด โดยมีกี่คนก็หารเท่ากันครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างรายได้ สมมติว่าทุกคนพร้อมใจกันนะครับที่แตกออกไปคนละ10ชั้นที่ 1 500 บาทจะได้คนที่ 10 คนนะครับ ก็เอา 500 คูณ 10 ก็จะได้รายได้ 5,000 บาทครับ ชั้นที่ 2 รายได้เราอยู่ที่ 200 บาทครับจำนวนคนนะครับก็จะทวีคูณขึ้นไปเป็น 100 คนนะฮะรายได้ก็จะได้ที่ 20,000 บาทครับ มาดูชั้นที่ 3 ครับก็จะรับรายได้ที่ 150 บาท ตรงนี้นะครับคนก็จะทวีคูณขึ้นไปอีกจำนวนคนที่เกิดขึ้นก็คือ 1,000 คนนะครับ เอา 150 คูณ 1,000 ก็เราจะมีรายได้ทันที 150,000 บาทครับ ชั้นที่ 4 ครับซึ่งก็จะเป็นชั้นที่รับรายได้ที่ 100 บาทนะครับ ตรงนี้จำนวนคนก็จะทวีคูณขึ้นไปเป็น 10,000 คนนะครับ รายได้ที่เราจะได้ก็คือ 1 ล้านบาทครับ เห็นไหมครับสุดยอดไหมครับนี่คือธุรกิจมีตังครับแต่อย่าลืมนะครับว่ามีตังจ่ายลึกถึง 12 ชั้น เป็นโมเดลธุรกิจที่แตกตัวง่าย 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ อีกทั้งมีค่าลิขสิทธิ์จากลูกตรงอีก 10% และ All Sale อีก 1% อีกต่างหากครับ ผมว่า 10 ล้านบาทต่อเดือนคือทางผ่าน มีตัง แพลตฟอร์มของคนมีตัง